สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับร้านหมอแว่นตาศาลายาค่ะ วันนี้นะคะอ้อมีเคล็ดลับมาบอกเกี่ยวกับตัวกรอบแว่นนะคะสำหรับหลาย ๆ ท่านที่ประสบปัญหาในเรื่องของตัวกรอบแว่นนะคะ เช่นขาแว่นหักบ่อยนะคะ นั่งทับแว่นตัวเองหรือคนอื่นมาทับแว่นเรานะคะ หรือของตัวขามีการบิดเบี้ยวหรือเสียทรงค่ะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวอ้อจะแนะนำยี่ห้อนี้เลยค่ะ ยี่ห้อ Infinity ค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้น้องอยู่ในมืออ้อนะคะ ตัวนี้เป็นลักษณะของตัวกรอบ Infinity นะคะ ที่รับชมไปแล้วนะคะ ส่วนตัวนี้เนี่ยกรอบ Infinity รุ่นนี้นะคะ จะมีลักษณะของการตัดขอบด้านหน้าเป็นสีดำนะคะ ด้านหลังจะเป็นลักษณะทูโทน ด้านหลังจะมีสีต่างๆ ให้เลือกมากมายนะคะ ตามที่ชมวิดีโอกันไป ส่วนความยืดหยุ่นนั้นนะคะ นี่ค่ะ ความยืดหยุ่นจะสูงมากสำหรับ Infinity รุ่นนี้นะคะ ส่วนของตัวขานะคะ จากที่ชมไปก็คือสามารถโค้งงอได้จนถึงหน้าแว่นนะคะ ค่ะ อย่าลืมนะคะ เข้ามาเลือกซื้อหรือเลือกชมกันได้นะคะ ที่ร้านหมอแว่นตาศาลายาของเรานะคะ เชิญทุกท่านเลยนะคะ